รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้ทีมยืนยันก่อนว่าโอเค ตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ โอเคแล้วครับ ยกมือแล้วครับ โอ้โหสบายมากเลยครับ ทีมเจ็ตสกีของเรา โอ้โห โอ้โห นี่ครับของจริง ทีมเจ็ตสกีของเราช่วยได้แล้ว ช่วยได้แล้ว โอ้โห
พยาบาลอ่ะพยาบาล
ช่วยได้แล้วครับ ช่วยลุงได้แล้วนะครับ ช่วยคุณตา คุณตาที่บอกว่าติดอยู่ในบ้านตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตอนนี้ที่คุณกันจอมพลังให้มาช่วยนะครับ ตอนนี้ทีมสามารถช่วยได้แล้วนะครับ อ่าขอสัมภาษณ์หน่อยเมื่อกี้ไปเจอคุณตาได้ไงครับ
ก็เราไปตาม
สักครู่นะฮะสักครู่นะ
ที่มาเราตั้งใจก็คือ ได้รับมอบหมายจากในสมาคมเจ็ตสกีแล้วก็พี่กันจอมพลังว่าเพื่อคุณตาก่อนเคสนี้เป็นเคสที่
โอ้แปดสิบหกแล้ว
แปดสิบหกแล้ว อยู่มาสองวันแล้ว แล้วยังไม่ได้กินข้าวแล้วตัวเย็นหมดเลย
แล้วที่ก็อยู่นะไม่ได้ที่ที่น่าอยู่เลย
อืม ตอนคุณตาลอยคออยู่เลยใช่ไหมครับ
โอ้ยากลำบากมากครับ
นั่งนั่งอยู่บนหลังคากับสื่อนั่ง
แค่ไปอยู่ไอ้
โอ้โห
จนรู้น้ำแหลมครับ
ไอ้ไปอยู่ไอ้ที่
โอ้
ไอ้รถตัวน้ำแหลม
ไอ้ไอ้ไอ้ที่เขาขายหมูนะเขียงเขียงหมูนะ
เนี่ยครับ คุณ คุณกันจอมพลังเนี่ยขอให้เข้าช่วยเคสนี้เร่งด่วนก่อน
ขายขายเนื้อ เนื้อเสร็จแล้วก็มันไหลไปแล้วโดด
นะตอนนี้
ข้างบ้าน
มีคนจะไปช่วยเนี่ย ไปกันไม่ถึงเลยเพราะน้ำแรงมาก ผมสุดยอดไหม ยอดไหม
อ่าสุดยอดสุดยอดนะฮะ
ต้องบอกเสียวเสียว
เปิดเปิด